ครับวันนี้ผมกับอยู่กับครูเสือนะฮะแล้วพี่อยู่กับพี่ต้นนะฮะแล้วก็พี่วสุนะครับศิษย์ของเรามีสักขีพยานแล้ววันนี้ วิชาแรกคือวิชาเทาะ
เพราะ
นี่ฮะตัวเดียว
เพราะสามารถเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างเพราะแคล้วคลาดผาผุดเสน่ห์เมตตาค้าขายแต่ท่อหลวงพ่อเป็นท่อเมตตาค้าขาย
ขอข้าพาหุ่นเสน่ห์เมตตา สิ่งที่ พี่เสือทำเนี่ย คือหมายความว่า เรียนแล้วสำเร็จแล้วได้แล้วอ่ะ มันคืออะไรหมายความว่า เรียนได้แล้วหลวงพ่อบอกโอเคผ่านอย่างเงี้ยก็คือ
คือหลวงพ่อท่านไม่บอกว่าผ่านไม่ผ่านท่านให้เราเขียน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 
อ๋อ เขียนย้ำซ้ำย้ำย้ำ
จนขึ้นใจเขียนจนได้แล้วท่องอักขระแต่ละตัว
คือหมายความ
เพราะแต่ละตัวแต่ละอาจารย์จะไม่เหมือนกัน
ว่าเทาะตัวนี้พอเสร็จท่านก็จะให้ตัวอื่นต่อ
ใช่เหมือนอาจารย์เรียกว่าเทาะนันโตเทาะนันตะเงี้ยคือแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
แล้วมัน แล้ววิชาของหลวงพ่อผินะที่ว่า เป็นที่สุดของท่านเนี่ย
เสน่ห์เมตตาค้าขายหน้าอกแตก
หน้าอกแตกที่ครูเสือไปเรียนมาเนี่ยพี่เสือไปเรียนมาเนี่ยนั่นคือที่บอกเมื่อกี้ว่าหลังจากกลับจากใต้มา
ใช่ ยันของท่านมีแค่ไม่2-3-4 ตัวท่านจะไม่เยอะมากท่านจะให้ปฏิบัติมากกว่า
ไม่เยอะ อ๋อเหมือนพระเนาะมีหน้าอกแตกเทาะยันเทาะแล้วมีอะไรครับ
เพราะท่านเป็น น้ำมนต์ธรณี
ณมนธรณี
ม้วนธรณี
ณม้วนธรณีแล้วอีกอันนะฮะ
หน้าอกแตกเนี่ยเพราะนันโทสี่อย่างสามอย่างสามอย่าง
หน้าอกแตกนะ สี่อย่าง สามอย่างนะนันเทาะยันหน้าอกแตกแล้วก็ยันม้วนธรณีแต่ละวิชานี่ยากไหมครับ
ม้วนธรณี สี่อย่าง ยากขึ้นต้นยาก
มันหมายความว่า
เราต้องให้ต้องเขียนก่อนชำนาญก่อนแล้วก็ท่องให้ขึ้นใจ
มันมีคาถาไหม
มันมี
มันหมายความว่าถ้าเอาไปใช้มันเป็นมนต์แบบไหนฮะมันในลักษณะมันพุทธะ
ใช่เป็น
เป็นของมันนะ
ของโบราณ
ที่เห็นบอกว่าท่านเรียนมาจากท่านเจริญธรรมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ท่านเจริญท่านเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิ
การปฏิบัติซะมากกว่าแต่อักขระเลขยันต์นี่คือท่านได้จากกรรมฐานมาหรือว่า
ท่านได้มาสมัยก่อนท่านธุดงค์มา
วิชาท่าน ธุดงค์มาเนาะ
คือสมัยก่อนท่านก็ไม่ธรรมดาท่านเป็นพระหนุ่มที่ไฟแรง แล้วก็ตั้งแต่เจอพระอาจารย์มั่นท่านก็เลิก
แปลกเนาะ
เพราะว่าวิชาคมไม่แน่นอน ปฏิบัติคือแน่นอนกว่า
คือถ้าเป็นพระก็ปฏิบัติถ้าเป็นฆราวาสมันถึงเรียนอย่างนี้มันก็ได้โอเคอยู่เนาะ
ใช่เพราะบางอย่างคือพระไม่สามารถทำได้
ก็เรื่องจริงนะใช่ใช่ใช่
จากฆราวาส พอหลังปั๊บท่านก็ทำลูกแกะถึงสมมติแกะเสร็จแล้วพ่อขาย ท่านมองด้วยจิต
สรุปเนี่ยเรียนกี่ปีครับเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อปีหน้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว
ปีครึ่ง
ปีครึ่งนะหนักๆเลยนะฮะ นั่นก็จนหลวงพ่อสิ้น
ปีครึ่งได้3 ตัว
ปีครึ่งได้3ตัวก็วิชาเอกของหลวงพ่อเลย3ตัวเลยตัวนั้นเลย
เพราะท่านเน้นกับปฏิบัติไงกรรมฐานมากกว่า
เน้นกรรมฐานนะครับ
แต่เราไม่สามารถรู้ว่า
โอเค